รัฐบาลผนึกกำลัง สาม กระทรวง ร่วมจัดกิจกรรมภายใต้โครงการ ร่วมใจภักดิ์ รักสิ่งแวดล้อม โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยได้รับเกียรติจากนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ร่วมใจภักดิ์ รักสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ทัณฑสถานเกษตร อุตสาหกรรมเขาพริก จังหวัดนครราชสีมา โดยมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงยุติธรรม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมจัดโครงการดังกล่าว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย กิจกรรมปลูกป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว กิจกรรมการขุดลอกคูคลองพัฒนาแหล่งน้ำ กิจกรรมการขุดลอกท่อระบายน้ำ และกิจกรรมการเก็บขยะชายหาด ป่าชายเลน ปากแม่น้ำ และลำคลอง ในการนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการร่วมมือของสามกระทรวง เพื่อให้ความสำคัญกับการให้โอกาสผู้กระทำผิดได้ชดเชยความผิดที่ได้กระทำไว้กับสังคม เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเกี่ยวกับการบริหารจัดการในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมจัดนิทรรศการนำเสนอแผนงาน การดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการรับมือและเกิดการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การลดก๊าซเรือนกระจก
ค่ะสวัสดีค่ะพี่กำไรจากเครือข่ายทสมตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดนะคะ วันนี้ก็มาในนามของไร่กำไรทองนะคะซึ่งทำโครงการโคกหนองนาโมเดลได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมนี่แหละค่ะพี่ก็มาดำเนินการในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆค่ะพอเพียงเพียงพอในการที่ พอมันมีมากพอเราก็ ไปจำหน่ายเป็นรายได้อย่างนี้ค่ะเราก็ขอเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการที่ทำให้มีป่าสีเขียวเกิดขึ้นค่ะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญในทุกๆหน่วยงาน รวมพลังพร้อมใจกัน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในอนาคตสืบไป